อ๋อ กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผม ตอนนี้มาอยู่กับรายการ PRG Gamer นะครับผม วันนี้เรามาอยู่ในเกม PES2013 นะครับผม ก็เป็นบิ๊กแมตช์คู่หนึ่งนะครับ แมนยูเฮ้ย แมนยูกับแมนซิตี้นะครับ หรือแมนเชสเตอร์ซิตี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม ตอนนี้ก็ผมไม่ได้เล่นเองนะครับ ผมเป็นคนพากย์นะครับผม คนเล่นก็คือคุณก๊อฟเจ้าเก่านะครับผม แล้วก็ แขกรับเชิญคนใหม่นะครับ คุณจักริดนะครับผม เป็นมือใหม่ทั้งนั้นนะครับผม ก็ไปดูพวกเขาเล่นกันเลยครับ ตอนนี้ก็เป็นการ เข้าแถวเคารพธงชาตินะครับผม มาดูรายชื่อครับ ก็มีโจฮาร์ด แล้วก็เหมือนเดิมครับ อ่านไม่ต้องอ่านครับ ไม่ครับ มันไปเร็วเกิน
สั่งอะไรวะ อยู่เฉยจับมือ
ครับตอนนี้ก็แตะมือถือไม้ครับ มันทางซิตี้ยูไนเต็ดนะครับ ก็มีรู้ได้เวลบิกวานเพอร์ซีลูนี่ เดเกอานานี่ แล้วก็ อะไรไม่รู้ครับฟิตฮะฟิตฮะ
อุ้ยอุ้ย ปิดนะปิดนะ
ก็ได้เริ่มเกมแล้วนะครับผม
ครับ
เริ่มเคลียร์ครับ คุณจักริดครับส่งไปให้กองหลังนะครับ ไม่รู้ชื่ออะไรครับ ไม่รู้ชื่อผมจะอ่านถ้าไม่รู้ผมก็ไม่อ่านครับผม ต้องเข้าใจในณจุดนี้ครับ เวลเบครับ ลูกนี้ยิงครับ
ไม่เข้าครับ
ชนเสาครับผม
พรแสวงล้วนๆ
โอ้ยคุณก๊อฟนะครับ เกือบเข้านะครับผม
ทำไปได้
ส่งไปทาง ปีกซ้ายครับ ส่งตัดเข้ามากลาง คุณจักริดทะลุช่องไปไม่มีคนวิ่งนะฮะ เอาละครับ คุณ ก๊อฟนะครับ เวลเบกครับ คุณ ก๊อฟลีลาล็อกเลื้อยเลื้อยลบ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 ควยอะไรไม่รู้ครับผม ไม่รู้จะล็อกทำไมฮะผม
โอ้โหหมูบินหมูบิน ถูก
เอาละครับ เฟลานี่ฮะที่ นี่ฮะเฟลานี่ยิงไกลครับเกือบเข้านะ คู่นี้ก็น่าสูสีคู่ขี้ดูดีครับผม นะครับ โจฮาร์ดเปิดขึ้นมาแล้ว
ครับเบลเบกเบลเบก
เวลเบ
เบลเบก เบลเบกครับ
กกระชากครับกระชากครับจังหวะนี้ คุณจักริดตัดเอาไว้ได้ครับผม ส่งไปให้เฟลานี่ครับคุณก๊อฟครับ ลูกนี้เปิดมาให้เวลเบกไม่ได้บอลครับซิลวาครับ เอฟรา
ผิดพลาดในเทคนิคครับ
อันนี้ วานเพอร์ซีฮะส่งมาให้ลูนี่เวลูนี่โอ้โห
หมูบินครับ
นาวัตส่งมาให้อากิโลล้ำหน้าครับผม คุณก๊อฟได้เตะขึ้นมานะครับผมเขาจะตีหรือส่งฮะ ส่งง่ายๆครับผม เวลเบกเสียบอลแล้ว อากิโล
ว่าไงจ๊ะ
ให้กองหน้า ส่งไหมส่งให้ซิวาซิวาวิ่งครับ โอ้โหไม่ผ่านกองหลังนะครับผม นี่ฮะโอ้โหคุณก็จะเล่นท่ายากครับแต่มัน skill ไม่ถึงต้องทำใจนะครับผม ไปแล้วครับลูนี่ฮะ นาวัตส่งให้ซิวาตัดบอลไปโดนคุณก๊อฟ ก๊อฟส่งให้หลุยฟิลานี่ฮะโอ้โหรีบมากันนะครับ ดิสโก้ส่งให้อากิโล
เฮ้ยมาแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
ส่งให้นาวัตไปแล้วตัดได้เอฟรา
สกัดไว้สกัดไว้
อากิโลโอ้
มึงออกมาไหม
เดเกอา โอ้โหไอลิงลมครับผม
มึงมาซ้ำอยู่เหมือนครับลูกนี้
หวานเพอร์ซี่ นานี่ฮะนานี่ ก็เพราะนานี่ฮะไม่ผ่านนะครับผมยาย่า ไปครับยายนาเดช ยิงครับลูกนี้เรียบร้อยครับผมคุณเตงทำได้ครับคุณจักริดทำได้นะครับผม
โอ้โหต่อให้หนึ่งลูกครับ
ดูครับดูภาพช้าครับดู replay ฮะ
ก๊อฟต่อให้จักริดหนึ่งลูก
คุณก๊อฟต่อให้คุณจักริดนะครับผม นี่ฮะยิงครับผมเดเกอาไอลิงลมออกมาครับผม ลูกนี้ครับยิง แต่ว่าถ้าเต็มข้อแล้วเต็มแข้งครับบอลพุ่งแรงทะแยง เสียดเสาเข้าตะข่ายเลยครับผม
แล้วไม่ไหนวะ
ก็ ไป นะครับ ตัดมาก็คุณก๊อฟครับได้เขี่ยลูกลูนี่ฮะ คุณก๊อฟโชว์ผิวกับลูนี่ฮะไอหมูผิวครับผม นี่ฮะล็อกหลบมาสองครับ
คิวแมนมึงบังกู
ยิงครับ
เรียบร้อยครับเฉียดหาเข้าครับโอ้โห
ลูกนี้ครับ
ทำไปได
บอลพุ่ง้แรงทะแยงเสียดคานครับผม
เอาอย่างออกเอาคือว่าไอ้มึงมาเห็นหู
ทำไปได
เรียบร้อยไปแล้วครับผม
้
โอ้โหกลับมาตีเสมอได้แล้วครับผม
เอาครับยำเข้ามา
บอกแล้วก๊อฟ ต่อหนึ่งก๊อฟต่อหนึ่งลูกครึ่ง
โอ้โห ก๊อปต่อสองครับก๊อปต่อสอง
เที่ยว น้องหัวยิ้มแย่เลยไอ้สัส
ดู
เห็นไหมครับรู้นี่ครับเสียดคานเข้าอย่างสวยงามครับผม
กดเลยกดเลยน้อง
บ้า
นี่ครับยิงครับ คานเลี่ยมเลยครับผม
อีกโลวันสิ
โอ้โห โจฮาร์ดบอกว่ามึงเล่นแบบนี้มึงอย่าเล่นเถอะมึงไปกดป้ายสกอร์กูก็ให้ นี่ฮะสุดยอดครับผม สวยงามอลามแท้ครับผม อาเกโลครับตัดไม้คุณเซครับ คุณจักริดนะครับเขามีสองชื่อนะครับ
อืม
ส่งมาให้อะไรอาเกโล นาวัต อะไรเล นาวัต ก็อย่างที่ผมบอกครับผมอ่านไม่ออกเป็นบางคนก็ อย่าโทษกันครับ
No
DKR เซฟได้ครับผม เปิดขึ้นมาแล้ว หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับผม ก็ได้เสมอกันไปนะครับ1-1ครับผมมาดูครึ่งหลังว่าจะมันขนาดไหนครับผม เวลเบกเคลียร์ให้ลูนี่ครับผม ครับคุณก๊อฟครับยกยกแยกแยกอยู่ครับผม นะฮะทะลุช่องมาไม่ผ่านนะฮะ เลสโก้เฮ้ยไม่ใช่แล้วโอ้โหลงคนแล้ว
เอาช้อนได้ไหมครับ
ไปแล้วครับกองหน้าครับยิงครับลูกนี้
กลัวไม่ได้ยิงครับ
บอลผ่านมือผู้รักษาประตูแล้วก็ผ่านเสาไปด้วยนะครับผม
ผิวน้องมึงไงสัตว์
กดครับ
DKR สูงมาครับ DKR ทำโชว์ช่ำฮะ นี่ครับ ก็ได้ เวลานี้ตัดบอลได้คืนครับเอาบอลคืนมาได้ ส่งไปให้วันเพอร์ซี่วันเพอร์ซี่เดี๋ยวบอลให้ซิวา เวลเบกได้บอลอยู่ ล็อกมาครับ ล็อก3ล็อก4โอ้โหเลี้ยงมาอย่างโป๊ะจังหวะสุดท้ายไม่โป๊ะเลยสัตว์ นะครับส่งไปให้กองหน้าแล้วจังหวะนี้ซิวา โอ้โหตัดได้โดยกองหลังครับ DKR เปิดไปแล้วมงกลับมานะครับ บอลตอนนี้อยู่ที่หน้าแล้วนาวัตทะลุช่องมาไม่ผ่านนะครับผม กองหลังตัดได้ มิลเนอร์อ๋อ มีคนบอกมาครับชื่อมิลเนอร์ผมรู้นะครับผม
เก็บลายครับ
เอฟล่าครับเอฟล่าเอฟล่าไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้ล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกโอ้โหล็อกล็อกล็อกจนเปิดไม่ได้ครับผม ลูกนี้ครับ ไม่ล้ำนะครับ
น้ำไหมครับน้ำ
โอ้โหล้ำหน้าครับผม
เยอะเลยครับ
โจฮาร์ดเปิดขึ้นมา จังหวะนี้ตัดได้ครับผม มิลเนอร์ส่งให้อากิโล อากิโลหลบได้แล้วส่งบอลเผื่อเป็นกิโลเลยครับผม ส่งเผื่ออนาคตครับอากิโล ล็อกหนึ่งล็อกสองล็อกยิงแล้วยิงไอ้ลิงลมเซฟได้ครับผม
เนี่ยเอาก่อนครับ
เคลียร์ไปโดยกองหลังครับผม
หาให้หารู้ช่องครับ
นานี่ทะลุช่องไปแล้วครับไม่ผ่านกองหลังส่งให้ยาย่า ยาย่าส่งให้นาเดชน์ เปิดมาชิวา ล็อกหนึ่งโอ้โหแม่งโคตรฉลาดเลยครับผม
โอ้ไอ้สัตว์ กู
นะครับบอลมั่วแล้วครับวานเพอร์ซีได้บอลครับตอนนี้ครับรู้อย่างเดียวครับซิวาเอาบอลคืนมาได้ เขายิงนะครับผม
เป็นกิโลครับ
เดเคอายืนมากครับแล้วเปิดอ้าวไม่เปิดครับผม อาเกโลตัดบอลได้แล้วส่งให้กองหน้ายิงครับลูกนี้แป๊ดไปหน่อยครับ
ได้ครับไอ้สัส โอ้ยโอ้ยตายตาย
อาเกโลจะได้บอลไหมไม่ได้ครับเสียไปในกองหลัง ยาย่าส่งให้ซิวา ล็อกผ่านไปหนึ่งแล้วครับผม จังหวะนี้ครับยิงโอ้ย
โอ้ มันคือยิงเองเงี้ย
เจ้าอย่าไปกดตัวนี้ไง
แกยิงคือคนหนึ่งกว่าละ
ตัวนี้เขาบอกให้กด DKR
ดูน้องเพื่อน
ส่งมาให้กองหลังแล้วกองหลังก็เปิดไป ตัดได้
ทำไปได้
อากิโลเอฟล่า
คุณอาจิโร่
นะครับเวลานี้ ส่งให้มาฟซีมาฟซีส่งให้เวลเบกไปแล้วลูนี่ครับลูนี่ส่งให้ อะไรเนี่ย
และอันจิก
ไลอันจิกโอ้จิกจิกจิกที่อะไรไม่รู้ครับอย่าไปสนใจกับชื่อครับฟังดีกว่าครับ ไม่เข้าครับ
ทำไปได้
หมด
ดูน้อง เป็นไร
หมดเวลาการแข่งขันนะครับผม ต้องไปต่อเวลาพิเศษกันนะครับ ตอนนี้ก็เสมอครับ 1-1 ครับสูสีมากครับ สองคนนี้ฮะ
มีเล่นจุดโทษเลย จะทำอะไรครับจะทำอะไร
มาครับนี่ฮะ ลีลาจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กครับ ส่งคืนหลังก่อนเริ่มเกมใหม่ซิว่ายาย่า โดนตัดด้วยนานี่ เปิดมา วิดิก นะครับวานเพอร์ซี่ได้บอลครับจังหวะนี้เวลานี้ส่งให้วานเพอร์ซี่โอ้โห ลูนี่ตัดบอลได้ครับผมลูนี่ฮะ ไปแล้วครับไปแล้วครับ
มันจะมาเบียดตูเล่ได้ไงครับ
จะผ่านผมได้ไงครับ
โอ้โหยิงไกลเลยครับจังหวะนี้ เด็กอาบอกยิงทั้งวันก็รับได้ทั้งวันครับผม ถ้ามีคำหยาบเยอะก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ ถ้าใครไม่ชอบผมก็ขออภัยนะครับมัน เป็นภาษาที่เล่นกับเพื่อนนะครับ ไม่พูดไม่ได้ครับ หมดครึ่งแรกในการต่อเวลาพิเศษนะครับ ครับจะต่อได้ จะได้ยิงจุดโทษกันไหมครับคู่นี้เหลือจะยิงภายในครึ่งสองนะครับ วานเพอร์ซีครับเริ่มเคลียร์จากคุณก๊อฟนะครับหรือ แมนเชสเตอร์นะฮะจะทำอะไรครับคุณเซฮะ อ๋อเปลี่ยนแผนครับผม ตอนนี้เขาเปลี่ยนแผนผมก็ขอเวลาไปพักดื่มน้ำสักหน่อยครับถ้าจนคอแห้งหมดแล้วนะครับผม
มันชื่ออะไรวะ นานี่วะ นานี่ใจวัน มันจะเป็นแนววะ
ไม่รู้เขาจัดแผนมอโต้เหลืองอะไรนะครับ
โอ้ยแสบกูว่า
มั่วแล้วครับผม ผมรู้อย่างเดียวตอนนี้เจ็บคอมากครับขอเวลาดื่มน้ำ
มัวตัวหัวเหลียง
เริ่มเกมครับผม ลูนี่เคลียร์มาแล้วโอ้โหสกัดโดยนาวาสครับฟาวครับลูกนี้ เล่นมาทั้งปีผมเพิ่งเห็นลูกฟาวลูกแรกครับผม อ๋อตอนนี้อะไรนะ ลูนี่ยิงไม่เข้าครับซิเอยาย่าครับ ส่งให้นัสซี่ นาวัต ไม่ผ่านครับลูนี่เก็บบอลได้แล้วก็ส่งพลาดไป ซิวาว่าไงซิวากระชากมาอาเกโร่ครับจะยิงไหมไม่ยิงครับผ่านได้เลย
เห็น
เฟลานี่
เฟี้ยวฟ้าวเลย
ส่งไปให้แอสซิยัง ส่งมาตัดไม้นานี่ยิงครับลูกนี้
ทำไมไม่เข้าอ่ะ
บอลนี่เลยไปเลยครับ
ดูน้อง ดูน้อง
บอลย้าย
เปิดมาโดยโจฮาร์ดนะครับผม
มีโจร
แอสซิยังครับจังหวะนี้ทะลุช่องไปให้ลูนี่ไม่ได้นะครับถูกตัดด้วยนาวัตส่งมาให้อากิโร่
เอาหัวล้ำอีกแล้ว
ทะลุช่องไปให้ เตะล้ำหน้าครับผม ตัด
ของเราจะต้อง พิมพ์ดูน้อง
โอ้ จุดโทษครับโอ้โหใครจะชนะ
เป็นการจุดโทษระหว่าง
แมตช์นี้
คุณก๊อฟกับคุณจักริดนะครับ สูสีมากครับคู่นี้ จะพากยังไงดีครับ
เฮ้ย
ผมพากนี่ผมคิดว่า ไปเล่นเองเลยครับเหมือนไปดูบอลอยู่ข้างสนามครับผม
โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่า
ตอนนี้ก็มีการเลือกตัวว่าใครจะยิงก่อนยิงหลังยิงหน้ายิง ก็แล้วแต่นะครับ
โอ้
ตามสไตล์คุณชอบนะครับ
ผมครับผม
เดี๋ยวให้ผมดูก่อนนะครับว่าใครยิงก่อนของคุณจักริดหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จะมีโจฮาร์ดยิงอันดับ1อากิโลอันดับ2อะไรไม่รู้ครับอันดับ3นาวะอันดับ4 5ก็นัสซี่ครับ ก็5ตัวหลักก็นี่ครับ มันก็เพิ่งมี DKR นะครับอันดับ1โอ้โหเปิดด้วยประตูเลย
เฮ้ยเรียนแบบกูดีกว่า
นานี่ฮะอันดับ2ลูนี่อันดับ3วันเพอร์ซี่อันดับ4เอสซี่ยังอันดับ5นะครับ
ก็ เรียนแบบ
ก็เริ่มกันเลยนะครับผม
มานะ
โอ้ย
สิ่งก่อนนะ
เขียนลงกัน
ลิงเรือ
ลิงลมยิงครับผม DKR ไม่ใช่
มั่วครับ
โจฮาร์ดเจอ DKR ครับผมไอเขียวแป๊กครับ นะครับ คุณจักริดจะยิงเข้าไหมครับ <laughs> ตอนนี้ครับยึกยักชักท่า โอ้โหคุณก๊อฟเซฟได้ครับอา
เออ นั่นแหละนั่นแหละ ดูไว้คนนะ
โอ้โหเซฟได้นะครับลูกนี้ครับ โอ้โหยิงไปอีกครับเข้าครับผม
คนกลาง
DKR ยิงเข้าฮะ ตอนนี้ครับอากิโล อากิโล เข้าไหม จะยิงก็ยิงครับจะมากครับ ยิงเข้าไปครับ ยิงกลางจริงๆ เข้าไปแล้วครับตอนนี้ก็1-1นะครับแต่ นานี่ยิง เข้าไปครับคุณก๊อฟได้ไป2แต้มนะครับ เอาแล้วครับ
เออสีแดงสีร้องดี
ยิงเข้าไปแล้วครับผม ครับผม
ยิงไม่เข้า
โอ้โห ลูนี่ยิงไม่เข้าครับจังหวะนี้
ต้องเสียได้ครับ
ลูกนี้ครับนาวาสยิงครับ DKR จะเซฟได้ DKR เซฟได้ครับเรียบร้อยครับผม โอ้โห ตอนนี้ครับ คุณจะกิดเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะครับ โอ้โหวันเพอร์ซียิงเข้าไปแล้วนะครับสวยงามมากครับผม
ผมยอมดีกว่าครับเล่นลูกถ้วยไม่เป็น
นี่ครับนาซี่ครับนาซี่ครับนาซี่ซาวารีพิธี เข้าไปแล้วครับตอนนี้3-3ครับถ้าเอสยังยิงเข้าจะเป็นฝ่ายชนะนะครับแต่ไม่เข้านะครับผม ฝ่ายเสมอต้องมาดวลกันลูกที่6นะครับ ตอนนี้ครับคุณจักริดก็ได้เอาซิลวามายิงครับ เจอกับเดอา ว่าไงครับเซฟไหมครับ ยิงไหมครับ ยิงครับลูกนี้เซฟได้ครับ DKR ครับผม ไอลิงลมครับ
ทำไปไป
เอาละครับ เป็นลูกตัดสินนะครับฟรีลันนี่ของคุณก๊อฟนะครับ คุณก๊อฟยิงครับเรียบร้อยครับ ชนะไปครับ คุณก๊อฟได้ชนะไปนะครับด้วยสกอร์4-3นะครับ
แค่นี้ก็ได้ แค่นี้
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าชอบมากๆก็กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม